ได้เจอกันนานวัยรุ่น22ใช่ไหม22อยู่23แล้วเหรอเอาดีๆธันวา
ธันวา
ขาขนานกันเห็นครูไหม และเธอก็ย่อลงเป็นโฮสควอตนิ่งๆเอา15วิ ให้ครูดูหลังชิดเบาะหัวชิดเบาะ นะครับนิ่งๆลองดู อยู่กับกำแพงเนี่ยง่ายๆรอดหรือเปล่า ลองเล่นแบบไม่ใช้น้ำหนักดูก่อน เขาบอกว่าวัยรุ่นจะทรงพลัง ตื่นยัง นอนกี่โมงเมื่อคืน
ก็6 โมงเช้าไงคะ
6 โมงเช้า นี่ทำงานปั๊มน้ำมันหรือเปล่าเนี่ยฮะไม่หลับไม่นอน ซีรีส์อะไรมันทำให้เธอจูงใจขนาดนั้น
รีบกลับมาเลยกลับไปวนกลับไปดูใหม่ทุกวัน
กลับไปดูเก่าฟูลเฮาส์เลยเหรอเอาดีๆ
นอนนอนเช้ามาเตรียมอาทิตย์แล้ว
อิจฉาจริงๆอยาก
<coughs> เสียงเริ่มแหบ
เสียงเริ่มแหบร่างกายเอาขาชิดขาคนนี้ อย่ามาหาทางครูข้างหน้าอีกโอเค
อืม
ขากว้าง เดี๋ยวลองสลับร่างกันสักวันไหมล่ะเธอมาทำงานแทนครูดีกว่าเหยียดมือไปข้างหน้า ย่อต่ำๆย่อลง ค้างไว้นิ่งๆนิ่งๆนะครับเก่งไว้นิ่งๆเริ่ม15วิ ลองดูสิไหวหรือเปล่า หายใจเข้าออกยาวๆเอาเรื่อง10วิสุดท้าย หายใจ ลองฝืนกับแรงตัวเองสิ5 4 3 2 1ขึ้นมา มุมที่1นะครับขากว้างเสมอหัวไหล่ ไม่ต้องพักนานหายใจ มุมที่2ขาชิดกัน โอเคมาชิดขาครูเลย ตื่นไหมอยู่บ้านดีๆนะฮะออกมาเหนื่อยเลย เธอต้องสร้างความแข็งแรงหน่อย นะ
อยู่บ้านหนูไม่กินข้าวน้ำหนักลงลงลง
อยู่บ้านไม่กินข้าวน้ำหนักลง
เพราะมันไม่ใช้พลังงานไงครู
พอมาเจอครูแล้วก็ออกกำลังกายแล้วก็หิวน้ำหนักขึ้น
ใช่
งั้นลองเดี๋ยวครูให้หยุด3 เดือนเลย เหยียดมือไปข้างหน้าอะไรเนี่ยฮะทฤษฎีไหนเนี่ย เข่าชิดปลายเท้าชิดย่อต่ำๆต่ำๆค้างไว้นิ่งๆ15วิไป มา เป็นวัยรุ่นยุคนี้มันเหนื่อยยิ่งนัก สวยก็ต้องสวยรูปร่างก็ต้องดี10วิสุดท้าย แข็งๆไว้ หายใจ5 4 3 2 1ขึ้นมาอึ๊บอึ๊บขึ้นมาโอ้โหเกือบไม่รอด หายใจ วันหยุดครูยังไม่ได้หยุดเลยครูนอนหลับ
อ้าวแล้ว
ตื่นปุ๊บปั๊บอ้าว ต้องมาเทรนอีกอะ
คนไม่อยู่ต่อเก็บของช่วยแม่เหรอ
เก็บของช่วยแม่เมื่อกี้ทักแม่ไปแม่บอกว่ายังเก็บของไม่เสร็จเลยลูกบอกแม่เก็บเท่าที่ได้
เดี๋ยวที่หลังต้องซื้อให้
พ่อแม่ทำงานละเอียด ไม่ได้ซื้อเลยก็คือซื้อเตาแก๊สให้แม่อันนึง ซื้อนิดหน่อยปลั๊กสามตาเนี่ยมันพังหมดเลยอ่ะมันน้ำท่วมหมดเลยอ่ะไฟมันดับมาก็ครูบอกว่าทิ้งไปเถอะเฟอร์นิเจอร์อ่ะเดี๋ยวถ้าน้ำมาปีหน้า เก็บไม่ทันอีกคราวนี้ของเยอะอ่ะ
ก็ต้องมี
ไม่ต้องมีดีกว่าเนาะมีแค่ทีวีมีอะไรเงี้ย
<laughs> มันท่วมบ่อยอะค่ะ
เขาบอกว่าต่อไปนี้จะท่วมบ่อยเขาว่ากันนะไม่รู้จริงหรือเปล่า
เพราะป่าทำลายแล้วค่ะ
แล้วเราทำลายป่าไง
อืม
ธรรมชาติก็เลยร้องไห้
ย้ายค่ะย้ายไปอยู่ที่อื่น
ซูโม่ค่ะย้ายไปที่ไหนดีว่าดิว่ามาดิ
สูงสูงขึ้น
เปิดไปเท้าออกค่ะกว้างอีกค่ะ ซูโม่ตัวยังไงต้องกว้างกว่าไหล่ชี้ไปด้านข้างกว้างอีก โอเคเหยียบมือไปข้างหน้า พร้อมนะ สูงสูงขึ้นให้ครูไปอยู่บนดอย เจอน้ำป่าเลยย่อลงต่ำๆ เข่ากว้างอีกค้างไว้แค่นี้นิ่งๆ15วิ ขาด้านในลองดูซิอ่ะ นะฮะไม่ได้เจอกัน2สัปดาห์ไหม หายใจ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1ขึ้นมาเอ๊บโอ้โห รอบที่2ครูจะเพิ่ม20วิเพราะฉะนั้น พักก่อนหายใจ20วิ เดี๋ยวก็รู้เรื่อง เป็นยังไงคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ค่อนข้างคุยกับตัวเองเหมือนกันตอนนี้ครูมีนักเรียนใหม่แล้วคนหนึ่ง23เวลา train ไปก็จะแบบ บิ้วตัวเองตลอด เอาวะเอาวะอะไรเงี้ยนี่เหมือนเธอเลย motivation ตลอด เหมือนแบบร่างหนึ่งแบบอยากจะนอนอีกร่างหนึ่งแบบฉันต้องมานะฉันจ่ายเงินไปแล้วนะ member ก็จ่ายฟิตเนสก็จ่ายฉันต้องมา train เหมือนคุยกับตัวเองเหมือนแบบ เหมือนย้อนแย้งอ่ะที train เด็กดีก็ปวดหัวดีนะ อีกคนนึงก็ร่าเริง อีกคนนึงก็ร่าเริงคนนึงก็เงียบขรึมคน2 ทุ่มนี่ไม่พูดเลยเงียบขรึมแบบ ถามคำตอบคำช่วงนี้มีอะไรน่ากินไหม ที่เล็งๆไว้ฮอตพอตแมน
ไม่เอา
เฉยๆละ ตีน้อย เจริญรส บุฟเฟ่ติ่มซำ
CQ เอ้ยใช่ปะ
CQ CK น้ำหอมหรือเปล่า
C C Q K C K Q เนี่ย
มาล่าเหรออ๋อมาล่าเคยได้ยินอยู่
ที่หนูไปกินมาล่าสุดอะ
นิ้วโป้งนี่คือกี่บาทอะ
เพราะว่าหนึ่งหนึ่งชอบเพราะว่า มันเป็นหม่าล่าร้านเดียวที่หนูกินแล้วกลิ่นไม่ค่อยติด ปกติกินหม่าล่ามันจะติดทั้งตัวแบบติดหม่าล่า
อ่า
แต่ร้านนี้กลิ่นไม่แทบจะไม่
กินไม่ติดตัวก็เลยชอบ
แล้วก็อร่อย
อร่อยแสดงว่าแพงเกิน500
ระดับเดียวกับไหตี้เหลาแต่อาจจะถูกมาลงมานิดนึง
ไหตี้เหล่านี่มันไม่ถูกนะคะ ไหตี้เหล่านี่คือในห้างเลยนะคะที่วาดเส้นนะ คนนึงก็ไม่ต่ำกว่า700 พันหนึ่งอะ
ส่วนตัวหนูชอบร้านนี้มากกว่าแต่ไหตี้เหลาหนูชอบในเรื่องของน้ำซุปที่เป็นเล้งกับต้มยำแต่ถ้าเป็นหม่าล่า
อ๋อ
หนูจะไม่ชอบไหตี้เหลาเพราะหม่าล่าไหตี้เหลามันยากมันชาลิ้นเกิน มันกินแล้วมันไม่อร่อยมันจะรสชา
เธอดูช่ำชองในเรื่องอาหารนะเพราะฉะนั้นงานที่เหมาะกับเธอเนี่ยนักรีวิว เดี๋ยวครูจะหยุดเสาร์อาทิตย์แล้วก็ครูจะตามเธอไปช่วยกินดีไหมทำช่องดีกว่ารีวิวกันดีกว่า กินกับยุ โอ้โหเธอดูตอบมั่นใจมากเลยเรื่องการกินเนี่ย ทุกวันนี้มีเพื่อนกินข้าวไหมล่ะ ไม่ค่อยมีเพราะฉะนั้นถ้าหิวเมื่อไหร่ก็ทักครูมาได้
ขอไม่ว่างก็อย่าทุ่ม
ครูว่างประมาณดึกๆไง 3-4 ทุ่มไงเธอจะกินอะไรเร็วล่ะเธอต้องรอครูหน่อย ดึกๆอ่ะมา อะไรอ่ะ จะให้ว่างอะไรเช้าๆก็ทำงาน
เช้าหนูไม่ตื่นเลยครับ
อ๋อ แต่ครูไปกินโมโม่มาครูกินแต่เนื้อเลยนะเนื้อกับผัก
มีอยู่วันหนึ่งอะนอน6 โมงเช้าตื่นอีกที5 โมงกว่า
เธอนอน12 ชั่วโมงเลยเหรอเธอนอนได้ไงวะ
แบบข้าวก็ไม่กินนะโค้ช
ผอมเลยขากว้างค่ะกว้างเท่าหัวไหล่เหยียดมือไปข้างหน้า20 วิเล่นให้ครูดูเล่น2 เซตพอย่อต่ำๆนะครับ wall squat ค้างไว้นิ่งๆเริ่ม เอาลองดูสิ หายใจเข้าหายใจออกยาวๆนะครับแข่งกับตัวเอง ไหวหรือเปล่า ข้าวไม่กินแล้วจะมาล้มต่อหน้าครูไม่ไหวนะ10 วิสุดท้ายระวังเป็นกระเพาะนะต้องกินอะไรรองท้องหน่อยนะ5 4 3 2 1ขึ้นมา โอเคขาชิดกันนะครับไม่ต้องพักแล้วคราวนี้ หายใจหายใจ2ฟืดก่อน หิวข้าว เริ่มไป สุกี้ไหมแถวนี้มีสุกี้เยอะนะแนะนำให้ได้นะย่อต่ำๆ60 บาทอิ่มเลยอีก โอเคค้างไว้นิ่งๆค่ะ20 วิเล่นให้ครูดู5 วิผ่านไป10 วิละมา หน้าตาอยู่ปกตินะไม่มีเหงื่อสักหยดเลย5 4 3 2 1สั่นเล็กน้อยขึ้นมาขึ้นมาเอ๊บเอ๊บอย่าเพิ่งล้มอย่าเพิ่งล้ม ยังไม่จบล้มไม่ได้ หายใจ ซูโม่หน่อย ไปเล่นให้จบทีเดียวล้มทีเดียวเลย โอเคนะ อี้จากับจินดาน่ะอร่อยกว่ากัน ซุกี้อ่ะ
ไม่เคยกินไม่เคยกินจินดาเลยค่ะ
มาเหรอ ครูก็ไม่เคยกินเหมือนกันเหยียดมือไปค่ะ
มันไกล
คิดว่าถามได้รู้ทุกเรื่องซะละย่อต่ำๆค่ะแขนตรงไม่ต้องวางที่ครูแขนตรงไปย่ออีก โอเคค้างไว้20 วิ นี่ครูยังไม่ให้ถือน้ำหนักอะไรนะเนี่ย10 วิสุดท้าย หายใจนิ่งๆนิ่งๆมีสมาธิ5 4 3 2 1โอเค โอ้โหพักค่ะนี่ผ่านมาแล้ว40 นาทีกลับบ้านเลยไหม ยัง